นี่เป็นคนหนึ่งนะที่แบบ เคยประสบปัญหา โดนบอกว่าเราไปมองหา เรื่องเขาทั้งๆที่แบบว่าในใจเราอะไม่คิดอะไรเลย ไม่รู้นะคนอื่นเป็นไหมแต่เราอะก็ไม่เข้าใจคนประเภทนี้เหมือนกัน ที่เขาอะมีความเข้าใจว่าเวลาใครมองเขาอะเขาจะมักว่าคิดว่าเขาโดนจ้องหาเรื่องอะทั้งๆที่แบบว่าคนที่มองอะไม่ได้ตั้งใจหรือแบบเขาแค่ก็แค่ทางผ่านด้วยซ้ำอะ นึกออกเปล่าอย่างยกตัวอย่างตัวเรานะ เราอะที่เคยเจอสบประสบปัญหากับตัวนะก็คือว่า มีวันหนึ่งอะ เราอะไปเดินไปเดินไอ้นี่ไงเราจะไปดูหนัง ไม่รู้ไม่รู้ใครเป็นไม่รู้ใครเคยไป ที่นี่ไหมนะก็คือบิ๊กซีเพชรเกษมใช่เปล่ามันจะมีโรงหนังแล้วแบบพอมันขึ้นบันไดเลื่อนปื๊บบันไดเลื่อนปุ๊บก็จะเจอ เป็นแบบเหมือนที่นั่งรอหนังพอดีแล้วข้างๆทางฝาผนังอะเขาก็จะมีโปสเตอร์ใช่เปล่า แล้วเราอะเป็นคนชอบดูชอบดูโปสเตอร์เออแล้ว เราอะ ก็เป็นแบบเหมือนตาไปเห็นไปเห็นโปสเตอร์หนึ่งพอดีอะแต่ กลายเป็นว่ามันจะมีแบบว่าเป็นคนสองคนเนาะ คนสองคนเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่เปล่าแล้วโปสเตอร์อะเขาจะอยู่ตรงนี้ เออ แล้วเราอะตาแบบเพ่งไปที่โปสเตอร์เลยปั๊บ เออ ตาเพ่งไปที่โปสเตอร์คือแบบไม่ได้สนใจอะไรสองคนนี้เลยนะ สคนเนี้ยไม่เท่าไรหรอกแต่คนเนี้ยอยู่ดีเขาเหมือนพูดกับเพื่อนเขาไม่ก็แฟนเขาอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันพูดว่า แม่งมองอะไรของมันวะเขาพูดอย่างเงี้ย ตลกอะคือแบบว่า คือแบบสงสัยอะมันเป็นข้อสงสัยไงคือแบบ คนที่คิดว่าคนอื่นไปมองเขา คนที่คิดว่ามีคนมองเขาเพราะมาหาเรื่องตัวเองอะ แล้วคุณน่ะรู้ได้ไงว่าเขาอะมองคุณอยู่ ถ้าคุณน่ะไม่ได้มองเขาเหมือนกัน คนเราอะมักจะมีความคิด มักจะคิดว่าคนอื่น คนอื่นน่ะ คน คนเราอะมันเหมือนกระจกสะท้อนน่ะ อืม คนน่ะ มักจะมองเห็นสิ่งอื่น อย่าง A อย่างนาย A อย่างเงี้ย ทั้งๆที่มีนาย A กับนาย B ใช่เปล่า นาย B อะก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรหรอก แต่นาย A เนี่ยมันไม่ชอบนาย B แต่ นาย เอ อะก็มักจะเห็นอะไรก็ไม่รู้อะในตัวนาย บี ทั้งๆที่บางทีอะนาย บี อะอาจไม่ได้เป็นแบบที่นาย เอ คิดก็ได้ นั่นก็แสดงว่านาย เอ อะคิดว่านาย บี อะเป็นแบบนี้อะเป็นแบบสิ่งที่นาย เอ คิดอะ คือคนเราอะเวลาจะมองคนอื่นอะหรือจะคิดว่าคนนั้นน่ะเป็นคนยังไงอะ คุณจะมองออกได้ยังไงถ้าในสิ่งถ้าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันไม่มีในตัวคุณเอง เออ อย่างสมมุตินะ ไอ้รูปร่างภายนอกอะ คนเขาก็รู้อยู่แล้วแหละ รูปร่างอ้วนผอมดำขาวอ้วนเตี้ย อ้วนอะไรนะ สูงเตี้ยเนี่ย แต่นิสัยอะ สมมตินะ สมมติมีคนมาด่าเราว่าแรด ไอ้นี่แม่งแรดว่ะ ไอ้นี่แม่งแรดว่ะ แล้วเรา แล้วเราต้องรู้สึกไหมอะ ทั้งๆเราก็ไม่ใช่คนแรดอะ จริงป่ะล่ะ แล้วทำไมไอ้คนที่แม่งด่าเราอะ ถึงใช้คำว่าแรดได้อะ งั้นแสดงว่าคุณรู้ไง คุณรู้ว่าไอ้แรดอะมันคืออะไร มันเป็นยังไง คุณเองหรือเปล่าที่มีสิ่งนั้นในตัว คุณเลยไปด่าเขาอะ เออ แล้วการที่มองอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขามองหาเรื่องคุณน่ะ เออ อันนี้กลับมาเข้าเรื่องนะ การเรื่องมอง การคิดว่าคนอื่นเขามองหาเรื่องอะ ทั้งๆที่แบบแม่งไม่มีอะไรเลยเว้ย เออ แล้วแบบอย่างเงี้ย อย่างมันก็เหมือนมองทิวทัศน์อะ คุณคิดดูดิ คุณไปเที่ยวอะ คุณไปเที่ยวทิวทัศน์อะ คุณก็มองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะ คุณก็แค่เป็นตัวประกอบของทิวทัศน์ที่เขามองเว้ย ไม่รู้จะคิดอะไรนักหนาหาว่าเขาแบบมองหาเรื่องคุณ แต่มันสายตาดันไปปะกันพอดีไงนึกออกปะ <sighs> หรือว่าในใจจริงของคุณแล้วอะ คุณกำลังคิดจะหาเรื่องเขากันแน่ คุณถึงจ้องเขาอะ ฮะ มันแบบอะไรวะ <chuckles> มันก็เป็นเรื่องที่ตลกเหมือนกันนะเนาะ อืม